สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ วันนี้แอดมินมีเรื่องเล่าความเป็นมาของดอกเข้าพรรษามาเล่าสู่กันฟังค่ะ ดอกเข้าพรรษา หรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าดอกหงส์เหิน เป็นดอกไม้มงคลที่ออกดอกเพียงปีละหนึ่งครั้ง ซึ่งตรงกับวันสำคัญทางพุทธศาสนา นั่นก็คือวันเข้าพรรษานั่นเองค่ะ ดอกเข้าพรรษามีสีของกลีบประดับที่พบมีหลายสีด้วยกันค่ะ เช่นสีขาว สีม่วง สีเขียวและสีแดง มีก้านดอกยาว ชูดอกออกมาเห็นชัดเจน ดอกจริงมีสีเหลือง ลักษณะคล้ายรูปตัวหงส์กำลังจะเหินบิน มีลีลาที่สง่างาม ทำให้ช่อดอกมีสีสันสวยงามมากขึ้น ดอกเข้าพรรษาเป็นดอกไม้ป่า มักเกิดอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ที่มีแสงแดดรำไร มีหัวเหง้าฝังอยู่ใต้ดิน เมื่อถึงฤดูฝนในเดือนพฤษภาคมของทุกปี เหง้าของดอกเข้าพรรษาที่ฝังอยู่ใต้ดิน จะแทงใบขึ้นมารอรับน้ำฝนต้นฤดู และใช้เวลาเพียงไม่กี่เดือน หลังน้ำฝนชโลมบนดิน เมื่อถึงวันแรม1ค่ำเดือน8ของทุกปี ดอกเข้าพรรษาก็เริ่มออกดอก สวยโดดเด่นงดงามกลางป่าเขา เสมือนหนึ่งกำลังแสดงความปิติยินดีกับเหตุการณ์บางอย่าง ซึ่งจะว่าไปแล้วก็ตรงกับวันอาสาฬหบูชาพอดี ในวันดังกล่าวเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนาแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ซึ่งพราหมณ์โกณฑัญญะหนึ่งในห้าปัญจวัคคีย์เกิดความเลื่อมใสในพระธรรมของพระพุทธเจ้า จนได้ดวงตาเห็นธรรม หรือบรรลุเป็นพระอริยบุคคลระดับโสดาบัน จึงขออุปสมบทในพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า พระอัญญาโกณฑัญญะจึงกลายเป็นพระสาวกและภิกษุองค์แรกในโลก ทำให้ในวันนั้นมีพระรัตนตรัยครบองค์สามบริบูรณ์เป็นครั้งแรก คือมีทั้งพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้วันนี้ถูกเรียกว่าวันพระธรรม หรือวันพระธรรมจักร อันได้แก่วันที่ล้อแห่งพระธรรมของพระพุทธเจ้าได้หมุนเป็นครั้งแรก และเป็นวันพระสงฆ์คือวันที่มีพระสงฆ์เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกค่ะ เมื่อดอกเข้าพรรษาเบ่งบานพร้อมกับเหตุการณ์ดังกล่าว ซึ่งเป็นเสมือนสัญลักษณ์ของการเกิดขึ้นของพระธรรมและพระสงฆ์ ภายหลังวันอาสาฬหบูชาก็จะเป็นวันเข้าพรรษา ดอกเข้าพรรษาที่เบ่งบานก็จะยิ่งงดงามมากยิ่งขึ้น พร้อมที่จะแสดงความเคารพนอบน้อมแก่พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ฉะนั้นใครที่ถวายดอกเข้าพรรษาแก่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็จะเกิดอานิสงส์สูงมาก มีความเชื่อว่าหากใครได้นำดอกเข้าพรรษาไปสักการะรอยพระพุทธบาท จะส่งผลทำให้ผู้ตักบาตรนั้นได้ขึ้นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์จนเกิดเป็นประเพณีตักบาตรดอกเข้าพรรษา ที่อำเภอพุทธบาทจังหวัดสระบุรีขึ้นค่ะ นอกจากนี้สีขาวและสีเหลืองของดอกเข้าพรรษา ยังเป็นสีที่มีความหมายในทางพุทธศาสนา เนื่องจากสีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์แห่งพระพุทธศาสนา และสีเหลืองหมายถึงสีแห่งพระสงฆ์ค่ะ คนโบราณยังมีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาด้วยนะคะ โดยเล่ากันว่าในช่วงฤดูฝน พรานป่าที่ออกไปล่าสัตว์ หรือนักเดินทางค้าขาย หากหลงป่าหรือกลับออกจากป่าไม่ทัน จำเป็นต้องนอนค้างคืนในป่าทึบ พรานป่าหรือนักเดินทางนั้น ก็จะเลือกนอนใต้ต้นไม้ โดยเลือกเฉพาะต้นที่มีดอกเข้าพรรษาออกดอกเท่านั้น เพราะเชื่อว่าดอกเข้าพรรษาเป็นดอกไม้ของพระพุทธเจ้า มีพุทธคุณช่วยปกปักรักษา ช่วยคุ้มครอง ป้องกันภูตผีปีศาจได้ หรือหากหลงป่าก็ให้เด็ดดอกเข้าพรรษาติดตัวไปด้วย จะช่วยให้หาทางออกจากป่าได้ค่ะ บ้านใดที่ปลูกต้นดอกเข้าพรรษาเอาไว้ในบ้าน เชื่อว่าจะช่วยป้องกันภูตผีปีศาจ วิญญาณร้ายไม่ให้เข้ามารบกวนในบ้านได้ ป้องกันมนต์ดำ ป้องกันอธรรมต่างๆ และช่วยให้คนในบ้านศรัทธาในพระพุทธศาสนามากยิ่งขึ้น ช่วยก่อให้เกิดปัญญาเห็นธรรม และไม่ว่าจะเกิดในภพภูมิใดก็จะเห็นแสงธรรมคอยค้ำชูค่ะ จบคลิปในวันนี้แล้ว ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ